ครับเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับผมวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับลาดกระบังนะครับ ติดตั้งบ้านให้ลูกค้านะครับ หลังนี้ขนาด3 คูณ 6 เมตรนะครับ ยกสูงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นบันไดชานพัก แล้วก็มีหลังคาคลุมบันไดด้วยนะครับ เป็นทรงปั้นหยาซ้อนนะครับ หลังนี้ พาชมรอบๆนะครับ หลังนี้เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับความสูง2 เมตร 20นะครับ หลังนี้ นี่ครับ ประตูหน้าต่างเป็นทรงสเปนนะครับ กระเบื้องเป็น สีน้ำตาลลอนคู่นะครับเป็นกระเบื้องลอนคู่แล้วก็ใส่ลายฉลุหยดน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับติดกระจกให้หย่อนสายไฟให้เรียบร้อยครับผม หลังนี้ลูกค้าเอามายกสูงนะครับ เพื่อจะใช้สอย พื้นที่ใต้ถุนนะครับ ไม่มีประตูหลังนะครับ หลังนี้ลูกค้าไม่ได้เอาประตูหลังนะครับ แล้วก็ ยึดเหล็กอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใต้ถุนก็ ลอด ถี่มากครับ30 เซนครับผมแล้วก็ เสเป็นเสคู่หนาๆแบบนี้เลยนะครับเสาหน้าใหญ่นะครับผม ดูฝั่งนี้มั้งครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาชมด้านบนนะครับผม พวกหลังพิงอะไรก็เป็นรอ5หมดเลยนะครับ พาชมด้านบน มีประตูกันสุนัขให้ด้วยนะครับ นี่ ประตูกันสุนัขกันหมากันแมวได้นะครับ บันไดก็ ใส่บางขั้นให้เรียบร้อยนะครับ กว้างประมาณเมตร 20ถึงเมตร 30นะครับ ผมกว้างครับคนเดินสวนกันได้นะครับ มีชานพักให้ด้วย สวยแบบนี้เลยครับ พาชมด้านบน ช่างกำลังเก็บงานนะครับ นี่ระเบียงหน้า2 คูณ 3 เมตรนะครับมีมานั่งเป็นตัว L ฝ้าเป็นดาวนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นดาว ด้านในก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ขนาด3 คูณ 4 เมตรนะครับฝ้าดาวเหมือนกันนะครับอันนี้ตามแบบลูกค้าเลยนะครับ ใส่ลูกตั้ง เรียบร้อยนะครับนี่มีลูกตั้ง ติดกระจกได้เรียบร้อยครับ แบบนี้230,000 บาทนะครับเพิ่มเติมก็ยกสูงกับซุ้มบันไดนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมต่างหากนะครับ สวยเลยครับยังไงฝากด้วยนะครับเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ